ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์
ตามสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมนะลูกสีแดงๆยาวๆใหญ่ๆนี่นะครับความหวานนี่หวานกรอบเลยหวานกรอบฉ่ำเลยท่านผู้ชมอร่อยมากอร่อยมากนะ
หัวใจ
ลูกใหญ่อร่อยหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะเห็นไกลๆก็สวยเลย <laughs> ดึงดูดใจนะครับดึงดูดใจเลยนะที่สำคัญนะสายพันธุ์เนี่ยโตเร็ว โตเร็วจริงๆนะครับโตเร็วแล้วก็ออกลูกเร็วเห็นไหมฮะนี่ขนาดนี้เลยท่านผู้ชมครับใหญ่ขนาดไหนดูเอาเองเถอะดูเอาเองดูเอาเอง <laughs> ตัดสินใจดูได้ตัวท่านเองนะครับหลายท่านได้ชิมกันแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเองเลยนะไม่ต้องรอคอยผมนี่เห็นไหม นะครับสีแดงสดใส นะครับลูกใหญ่ๆหวานกรอบอร่อยเลยฉ่ำเลยท่านผู้ชมนะครับช่ำๆกันเลยแหมสมัยนี้ศัพท์คำว่าฉ่ำนี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าหวานฉ่ำของเรานะครับนี่วัดให้เห็นเนี่ย5 เซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมนำเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ท่านเห็นเลยเนี่ยนะ5 เซนครึ่งเนี่ยขนาดความยาวของเขานะครับแล้วความอ้วนของเขานี่4 เซน ว่าวัดความอ้วนให้เห็นแล้วตอนหลังมาผมมีเครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> วัดเพิ่มเติม4 เซนนะผู้ชมนะครับนี่ของดีท่านผู้ชมต้องปลูกต้องปลูกปลูกกันไว้เลยท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่ผิดหวังแน่แท้
โยมวิเชียน V32 ต้นละ 2,500 ปีกับอีก2 เดือนมันแทงจันแล้วนี่ มายังไงต้นแค่นี้6 จันนะเนี่ย ตาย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 6 จันเลย 2,500 ปี2 เดือน กับต้นเนี้ยสั่งมา2 ต้นนะแต่ไอ้ต้นเนี้ยมันตัวผู้หรือเปล่าวะเนี่ย ต้นนั้น6 จันต้นนี้ยังไม่มีอะไรเลย <laughs> ตรวจเพศหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสั่งเพิ่มเนี่ยตอนนี้ต้นนี้ไม่ออกเลยเป็นไง ต้นโน้น6 จันเลยนะ
กราบขอบพระคุณครับท่านพระอาจารย์ <laughs> กรุณาได้ส่งภาพมาให้เรียนรู้ได้ชื่นชมกันนะครับนะ
เดี๋ยวส่งให้ดูนะ
V32 ไปปลูกที่วัดของท่านพระอาจารย์ออกเป็นที่เรียบร้อยท่านพระอาจารย์บอกว่ามันยังไงกันเนี่ยต้นเล็กๆ6 จันซะเลย <laughs> นี่แหละท่านผู้ชมนะสภาพดินดีมากเลยที่วัดของพระอาจารย์นะครับนี่แต่ต้นนี้ก็เหมือนกันส่งตรวจดีเอ็นเอเหมือนกันท่านพระอาจารย์แต่ว่าความสมบูรณ์เขาอาจจะไม่เท่ากันอาจจะออกช้ากว่ากันรอดูรอลุ้นต่อไปท่านพระอาจารย์ครับ และท่านผู้ชมที่เคารพนี่แหละครับความคึกคักครึกครื้น นะบันเทิงกันแล้วล่ะท่านผู้ชมครับ บันเทิงกันแล้วบันเทิงกันแล้วล่ะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข้อมูลต่างก็หลั่งไหลกันกลับเข้ามารายงานผลนะส่งข่าวคราวมาให้กระผมได้ชื่นอกชื่นใจกันนะครับ นี่ก็จากที่ สวนของร้านอาหารเขาใหญ่ซีฟู้ดนะครับ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานั่นแหละครับ ท่านซื้อกระผมไปตั้งแต่สมัย ยังไม่ได้ตรวจ DNA ไม่รู้เพศเลยนะท่านผู้ชมนะ ซื้อไปเนี่ยสั่งไป 5 ต้นนะครับ ต้นละ 300 บาทตอนนั้นต้นเล็กๆต้นเล็กๆส่งไปนี่นะปรากฏว่าได้ส่งคราวกลับมาหาที่กระผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นเกสรแบบนี้ชัดเจนใช่เลยครับ ตัวเมียท่านผู้ชมครับ ท่านบอกว่าเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย <laughs> ได้ตัวเมียทั้งหมดเลย โอ้โหนี่จันใหญ่นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะ จานใหญ่ก้านนี่ยาวเฟ้ยเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ V32 นะท่านผู้ชมนะนี่ แล้วไอ้ตรงนี้สวนนี้ลดคำสบประมาทไปเลยนะครับ ปรากฏว่าตัวเมียมีหน่อให้ชื่นชมนะผู้ชมครับ ตัวเมียมีหน่อให้ชื่นชมซะแล้ว <laughs> แจ๋วเลยนะผู้ชมนะ เอานี่ ไอ้นี่กลับมาดูกันบ่อยๆย้ำๆลูกใหญ่ๆเห็นไหมนะเป็นสวนของท่านสมโพธคุณสมโพธที่จังหวัดนครราชสีมาออกรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นขนาดนั้นนะท่านผู้ชมออกลูกแล้วลูกใหญ่ด้วยเห็นไหม ต้องชิมกันเลยล่ะครับ ชิมกันให้เห็นเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างผิดหวังไหม ผิดหวังเปล่า คุณสมโพธส่งข่าวคราวกลับมาที่ผมแล้ว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอา แบบนี้ก็ชัดเจนแหละครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี V32 นะผู้ชมไม่ต้องเนื้อเยื่อ เอาเพาะเมล็ดนี่แหละ ของจริงของดี เจ๋งเลย นี่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะผู้ชมเนื้อหนาๆกรอบๆหวานฉ่ำกรอบอร่อย V32 นะผู้ชมครับนี่ฮะ เห็นไหมต้นเล็กๆนะเลี้ยงลูกได้มาแล้วลูกจานหนึ่งเนี่ยนี่ไม่กี่ลูกเองนะแต่ว่าใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่นะผู้ชมครับนี่ฮะ V32 ครับผมนี่แหละท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ส่งข่าวโครงข่าวกันมาให้เห็นนะฮะนี่ฮะ V32 นะครับคุณสมโพธนะครับท่านเอาไปปลูกที่จังหวัดนครราชสีมาดูลูกใหญ่ใช่ไหมอ้วนใหญ่อ้วนปึ๊กเลย <laughs> ดูแลดีท่านบอกว่าสายพันธุ์นี้ละผมดูแลเป็นพิเศษเลยนะวิเชียรนะ นะฮะแล้วก็ท่านก็ชิมกันไปส่งข่าวกลับมาว่าโป้เช่เลยวิเชียรใช้ได้นะไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนเลยถ้าแบบนี้ละเจ๋าว่ะ <laughs> นะครับเนี่ยฮะ V32 นะผู้ชมเอาไปปลูกเนี่ยคือผมนับตั้งแต่วันผมเพาะต้นกล้านะเพาะเมล็ดเลยเนี่ยรวมไปที่ท่านเอาไปปลูกด้วยเพราะว่าท่านเอาไปปลูกเนี่ยไม่ถึง2ปีนะปีนึงอ่ะ ท่านเอาไปปลูกได้ปีเดียวเนี่ยก็ออกแล้วเนี่ยตามเนี้ยฉะนั้นผมรวมเวลาตั้งแต่ผมเพาะต้นกล้าเมล็ดเลยนะครับรวมเวลาเนี่ย2ปีครึ่งเป็นอย่างช้านะครับบางท่านเนี่ย2ปีออกแล้วนี่เห็นไหมลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยท่านผู้ชมนะครับ V32 เด็ดขนาดนี้ต้องปลูกอ่ะท่านผู้ชมปลูกได้เลยท่านผู้ชมออกลูกเร็ว
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
กระผมมีเรื่อง ที่อยากจะขอความเมตตา <laughs> ขอความเมตตาจากท่านที่เคารพรักทุกท่านครับ นะ เรียนกับท่านตรงๆว่า ราคา 1,200 บาทนะแล้วก็ ต้นละ 1,200 นะครับ2ต้นแถม1ต้นนั้น กราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาสั่งกันเข้ามานะครับจนจำนวนต้นที่ส่งตรวจ DNA ไปเนี่ยนะครับไม่ทันณวันนี้ทันแล้วนะครับณวันนี้ทันแล้วและกระผมก็ทยอยจัดส่งให้ท่านแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปิดนะ ปิดโปรโมชั่น2 ต้นแถม1ต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อันหนึ่งโอ้โหผมนี่เป็นทางการมาก เนื่องจากว่า เวลาที่กระผมส่งตรวจ DNA เนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมนะ20 ต้น ผมส่งไปรอบนั้น ได้ตัวผู้ได้ตัวเมียมา5ต้น ก็ไม่เพียงพอ เอาเป็นว่ากระผมก็ขาดทุน <laughs> ขาดทุนเพราะว่าค่าตรวจ DNA นะครับก็ไม่ balance นะกับจำนวนต้นราคาต้นที่ส่งให้ท่านไปพร้อมค่าส่งนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดำเนินการ ดูแลท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณา นะได้สนับสนุนกันมานะครับรอบนี้ ส่งไป50ตัวอย่าง50ต้น นะครับ กระผมได้ต้นตัวเมีย มา17ต้นนะท่านผู้ชม <laughs> ถามว่า ขาดทุนไหมขาดทุนแล้วครับ <laughs> ขาดทุนอีกแล้ว คือถ้าหากว่าได้สัก25ต้นเนี่ยอันนี้จะมีกำไร นะจะมีกำไรให้มีลมหายใจต่อเนื่องต่อไปในราคา 1,200 บาทนะครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่า ผมยังอยู่ที่ราคา 1,200 บาทก็ผมจะไปไม่รอดนะผู้ชมนะเนื่องจากว่านี่ต้นตัวเมียเห็นชัดเจน นะครับห้องแลบ ห้องปฏิบัติการเขาส่งผลกลับมาให้กระผมแล้ว50ต้นได้17ต้นนะ ก็อย่าว่ากันนั้นกันนี้เลยนะผู้ชมครับขอความเมตตาท่านเถอะ ขออนุญาตเพิ่มเป็นต้นละ 1,500 บาทนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นเดี๋ยว ให้ผมได้ขยับขยายหายใจได้เพิ่มอีกหน่อย แล้วค่อยจัดโปรโมชั่นท่านไป นะครับ 1,500 บาทต้นละนะแล้วก็จัดส่งให้ท่านไปฟรีค่าส่งนะท่านผู้ชมนะเอาสาธุขอให้ช่วยกันหน่อย <laughs> ว่าตามนี้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนต้นนั้นสวยขนาดไหนก็ยิ่งโตขึ้นนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นทุกวันแหละท่านผู้ชมเพราะว่า กระผมเลี้ยงดูปูเสือด้วยไคโตซานเขียวปีเลย นะเดี๋ยวให้ชมว่าต้นของเราเนี่ยสวยงามมากมายขนาดไหนอ้าว นะครับหมายเลขที่ กระผมให้ท่านได้ดูว่ามีหมายเลขไหนบ้างนะที่เป็นต้นตัวเมียนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวให้ดู กันแบบนี้ ไม่ต้องใช้เทคนิคการถ่ายทำให้มันยุ่งยาก แบบนี้แหละท่านผู้ชมเห็นชัดไหม เดี๋ยวผมสวมแว่นก่อน นะครับเอาดูกันแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องทำกราฟิกอะท่านผู้ชมนะครับ เราไม่ต้องทำกราฟิกอะไรกันละนะให้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็น นะครับหมายเลขที่เป็นต้นตัวเมียคือสีแดง นะแล้วก็มีแถบ DNA อยู่หนึ่งแถบนะผู้ชม ขึ้นแถบดำหนึ่งแถบนั่นคือต้นตัวเมียนะหมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมนะต้นตัวเมีย นะครับหมายเลข6ต้นตัวเมีย หมายเลข8ต้นตัวเมีย หมายเลข15ต้นตัวเมีย หมายเลข18ต้นตัวเมีย หมายเลข42เดี๋ยว18ต้นตัวเมียกระโดดข้ามไป หมายเลข27หนูกระโดดไปไกลเลยตัวเมียหมายเลข29ตัวเมีย30ตัวเมีย31ตัวเมีย อันนี้แล้วก็33ตัวเมีย37ตัวเมีย39ตัวเมีย40ตัวเมีย42ตัวเมีย43ตัวเมีย48ตัวเมีย49ตัวเมีย17ต้นนะครับท่านผู้ชม17ต้นได้ต้นตัวเมียไป <laughs> ตามนี้แหละนะท่านผู้ชมนะขอเถอะนะครับขอเป็นราคาต้นละ 1,500 บาทนะท่านผู้ชมนะจะได้ balance อยู่กันได้ฟรีค่าส่งเหมือนเดิมนะครับฟรีค่าส่งเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือผลรายงานนะการส่งตรวจจากห้องแลบนะครับชัดเจน อันไหนที่เขาเห็นว่าเอ๊ะมันไม่แน่นะไม่นอนท่าทางจะไม่ชัดเจนเนี่ยเขาก็ส่งตรวจหลายรอบเขาตรวจ DNA หลายรอบจนออกมาผลชัดเจนนะครับสถิติของเขาได้แบบนี้ก็ส่งกันมานะท่านผู้ชมนะเอ้า ไปดูต้นกัน นะต้นหมายเลขหนึ่งนะครับ อ้าวขออนุญาตแบบนี้เลยไม่ตัดต่อเลยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องใช้กราฟิกอะไรมากมาย ผมเดินแบบนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยเอ้า หมายเลขหนึ่ง ต้นหมายเลขหนึ่งอยู่ไหน หมายเลขหนึ่งอยู่ไหน หมายเลขหนึ่งอยู่ไหน ต้นหมายเลขหนึ่งอยู่ไหน อยู่นี่ นะครับท่านผู้ชม ต้นหมายเลขหนึ่งอยู่นี่ นะ ตอกแตกใบขนนกเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ต้นหมายเลขหนึ่งอยู่นี้ นะครับ นี่ต้นหมายเลขหนึ่งคือต้นตัวเมียอยู่ที่นี้แล้ว วางดีๆเดี๋ยวล้มนะครับ นี่ฮะต้นตัวเมีย เดี๋ยว ไปปรับ นี่หมายเลขหนึ่ง นะครับ หมายเลขหนึ่งต้นตัวเมีย เห็นไหมท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวเปิดภาพให้เห็นชัดเจน นะครับเอาโอ้ล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม นี่นะท่านผู้ชมนะ หมายเลขหนึ่งนะครับต้นตัวเมีย นี่ฮะหมายเลข1นะครับ ต้นตัวเมีย แตกใบขนนกอะไรเป็นที่เรียบร้อย นะนี่คือต้นหมายเลข1นะท่านผู้ชมนะ ต่อไป <laughs> กระโดดไปไกลเลย ต้นหมายเลข6เอ้ย ต้นหมายเลข6ท่านผู้ชมอันนี้หมายเลข1เดี๋ยวต้นหมายเลข6ดู ต้นตัวเมียหมายเลข6อยู่ไหน นะครับส่วนต้นอื่นเขาเป็นตัวผู้ หมายเลข6อย่างข่าวเดือน6อันนี้ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง หมายเลข6ต้นหมายเลข6อยู่ไหน หมายเลข6เจอแล้ว นี่ อย่างเข้าเดือน6นี่หมายเลข6นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นหมายเลข6ต้นหมายเลข6อยู่นี่ นี่ นี่คือต้นหมายเลข6นะ ต้นหมายเลข6มากับต้นหญ้านะครับเอาต้นหญ้าออกไปนี่หมายเลข6อยู่นี่ นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะต้นหมายเลข6นะครับ นี่หมายเลข6นะ ผลตรวจออกมา เป็นต้นตัวเมีย สวย หมายเลข6แล้วต่อไปหมายเลข8นี่ครับ ต้นหมายเลข8หมายเลข8อยู่ไหน นี่หมายเลข8อยู่ไหน หมายเลข8เจอแล้วหมายเลข8อยู่นี่ อ้าว นี่ นะท่านผู้ชม นี่ต้นหมายเลข8นะครับ ก็เอาเป็นว่านี่ฮะอยู่ในเกณฑ์ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ต้นใหญ่แตกใบขนนกทั้งหมดเลย นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นใหญ่ๆเท่านี้เท่านี้กันนะ หมายเลข8นะครับหมายเลข8แล้วนะ เอายกลงข้างล่าง ลงข้างล่างเดี๋ยวผมก็เอาไปพักไว้ นี่ผมขยับลากดึงลากเขาขึ้นมา เดี๋ยวค่อยพักไว้ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่งให้ กับท่านที่สั่งจองกันไว้นะครับ หมายเลข8แล้วก็ หมายเลข15หมายเลข15นะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชม ติดตามดู นะครับหมายเลข15นี่15อยู่นี่ นี่ต้นหมายเลข15หมายเลข15ได้นี่ฮะ หมายเลข15หมายเลขอยู่นี่15นะครับ หมายเลข18หมายเลข18 <laughs> ไก่ ตัวเมียน้อยจัง นะ18อยู่นี่ แต่ว่าต้นเขาใหญ่เขาสวยนะ นี่ครับ18ครับ หมายเลข18นะ ฝา ดี นี่18ต้นใหญ่แล้วคนใหญ่คนอวบแล้วท่านผู้ชม นะ18แล้วก็27เลยท่านผู้ชมกระโดด27เลยคราวนี้ หมายเลข27อยู่ไหน27 27อยู่ไหน27อยู่ไหน หมายเลข26 27เจอแล้ว นี่ หมายเลข27อยู่นี่ นะครับท่านผู้ชม ได้ไป ท่านผู้ชมก็บอกกันกลับมาสวยงามแข็งแรงต้นใหญ่ต้นสวย ได้กันไปได้กันไปจัดให้ท่านไปนี่นะท่านผู้ชมนะ27หมายเลข27นะครับวางไว้ นี่เดี๋ยวขออนุญาตวางข้างล่างนะท่านผู้ชมนะ วางข้างล่างวางข้างล่าง เพื่อรายงานให้ท่านได้ทราบ วางข้างล่าง วางข้างล่างเดี๋ยว กลับด้าน ถังหน่อยจะได้แข็งแรงไม่ล้ม หมายเลข27แล้วนะท่านผู้ชมนะ27 <laughs> ก็บอกว่าจะให้ดูเลยน่าดูด้วยกันจะได้เป็นกำลังใจกันนะท่านผู้ชมนะ27แล้วนะต่อไป ต้นหมายเลข29นี่ตามรายงาน ต้นหมายเลข29 29อยู่ไหน29อยู่ไหนครับ หมายเลข20เจอแล้ว29อยู่นี่นี่ มา หมายเลข29นี่นะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะ ต้นหมายเลข29เนี่ย ส่งตรวจผลออกมาให้เห็นกันนะครับ ต้นหมายเลข29ตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะ หมายเลข29แล้ว ต่อไป30 31ต่อเนื่องกันเลยโอ้ แม่ ต้นที่30หมายเลข30นี่ครับ นี่ฮะ นี่นะ หมายเลข30นะท่านผู้ชมนะ หมายเลข30นะครับหมายเลข30แล้ว ต่อไป31 31ต้นหมายเลข31 31อยู่ไหนครับ ต้น31 31อยู่ไหนครับ26 20 31เจอแล้ว31อยู่นี่ นี่31นี่นะ ต้นหมายเลข31นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นหมายเลข31อยู่นี่11 31แล้ว ต่อไปต้นหมายเลข33นะท่านผู้ชมนะ ต้นหมายเลข33ตัวเมีย อ้าว33นี่ครับ นี่นะ นี่ต้นหมายเลข33นะครับ เดี๋ยว โอ้แห้งๆนี่อากาศแห้งไวนะครับต้น33แล้วนะ33แล้วก็37 39 40 37อยู่ไหน37 37 37 37นี่ นี่ เนี่ย37นะ37 39 40 39 40นี่จะได้ไม่เดินหลายรอบ นี่37 39 40นะท่านผู้ชมนะ30 39 40 40แล้วยังไงต่อ40 42 43 42 43 42นี่42นี่42 42นะครับ43 <laughs> ไอ้43กับ44เนี่ยเดี๋ยว สำหรับไอ้ต้นหมายเลข43กับ44เนี่ยนะ ต้นตัวเมียเฉพาะ ต้น43นะครับ44คือต้นตัวผู้นะฮะ เดี๋ยวผมทำไงเดี๋ยวจะงง ผมเอา44ออกแล้วกันเอา43ไว้นะ43เอาไว้เอา44ออกแต่ว่าให้เป็นต้นตัวผู้นะครับเป็นต้นตัวผู้ท่านที่ได้ไปนี่ก็เอาไปเป็นคู่แล้วกันนะ สำหรับต้น43 44นี่นะเอาไปเป็นคู่นะ แต่43เนี่ยที่ผมติดหมายเลขไว้นี่คือตัวเมีย ส่วนที่ไม่ได้ติดตัวเลขไว้จำว่าเป็นตัวผู้นะครับ นะอย่าสับสนนะครับ นี่หมายเลข44เอาออก เป็นตัวผู้ไม่เอาไป แล้วก็48 49 48 49อ้าว นี่48 49หมด ได้17ต้น ได้ตัวเมีย แค่40แค่17ต้น <laughs> ขาดทุนนะครับ ในส่วนท่านที่ สั่งโปรโมชั่นนะ2แถม1ราคาต้นละ 1,200 บาทแล้วก็2แถม1กระผมไว้ เงื่อนไขเราดังเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง จัดการส่งให้ท่านนะ จัดการส่งให้ท่านตามที่ท่านได้ กรุณาได้สั่งกระผมไว้นะครับแต่ ต่อจากนี้ไปนะขออนุญาตเป็นราคาต้นละ 1,500 บาทนะครับท่านผู้ชมต้นตัวเมียนะ ให้มันพอกับ ค่าใช้จ่ายในการตรวจ DNA นะแล้วก็ค่าส่งค่าขนส่งฟรีกันนะครับต่อไปก็ขออนุญาตเป็นต้นละ 1,500 บาทนะท่านผู้ชมนะ ในส่วนของ การจัดโปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวรอ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอนะ รอให้กระผมหายใจคล่องๆหน่อย <coughs> โอ้ยสำลักเลย เดี๋ยวให้กระผมหายใจคล่องๆก่อนหน่อยนะท่านผู้ชมนะ หายใจคล่องๆหน่อย แล้วท่านผู้ชมนะที่ เป็นลูกค้ากระผมไว้อยู่เนี่ยนะเป็นลูกค้ากระผมอยู่เรามีประวัติการซื้อขายของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คงจะได้โอกาสในเรื่องของการรับโปรโมชั่นไปเดี๋ยวให้ผมหายใจคล่องเดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่น นะครับให้กับท่านที่เคารพไปนะครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีท่านผู้ชมอินทผลัมสายพันธุ์ V32 นะครับเนี่ยนะ ต้นก็สวยงามตรงนี้จัดให้ท่านไปเลยเอาไปปลูกเนี่ยอย่างช้านะอย่างช้า2 ปีผมให้ท่านอย่างช้า2 ปีแต่ว่าบางท่านอาจจะเร็วกว่านั้น บางท่านเลี้ยงดีดูดีให้ปุ๋ยดีอาจจะเร็วกว่านั้นอาจจะได้อยู่ที่ประมาณปีครึ่งปีกว่าอะไรพวกเนี้ยได้ออกลูกกันไปเพราะโตไวออกลูกไวนะท่านผู้ชมนะเอ้ากล่าวขอบพระคุณงามๆท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้น เศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทราย ล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
วัดวาอารามงามล้ำสถาปัตยกรรมวิไลช่ำชื่นวิวสวยน้ำใส มรดกของไทยมากครัน รอยยิ้มที่ยังลือนาม คือยิ้มสยามเรานั้น
เมืองไทยดุจแดนสวรรค์เชิญท่องเที่ยวกันเพลินใจ ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย มาเรามาเที่ยวไทย